สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อครับ เป็นอยู่ในฟาร์มปลาดุกเพิ่นคือเก่าล่ะพี่น้อง ก็สิมาเบิ่งขั้นตอนการจับปลาดุกครับพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดแหน่ ก็สิมีทีมงานจับปลาดุกของเพิ่นมาครับนี่ เมื่อเพราะว่าคลิปแรกเนี่ยเบิ่งวิธีการเลี้ยงแบบง่ายๆแล้วเนาะครับเนาะวันนี้สิมาเบิ่งขั้นตอนการจับปลาดุกด้วยครับว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดพี่น้อง นี่ทีมงานเรามาอยู่นี่แล้วนี่ นี่ครับผู้เชี่ยวชาญเอาตาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ ผมพอวีบ้านดอนกระเทียนครับ
นี่เป็นผู้จับปลาดุกมื้อนี้ดิครับ
เป็น ครับผม
โอ
เราจับปลาดุกมานี่ให้
้ จับปลาดุกนี่เพิ่นจ้างมาหรือมาจังไดครับนี่เป็น
จ้างมาครับตันละ500
โอ้จ้างเป็นตัน
จ้างเป็นตันครับ
ตันละ500
ครับผม
เจ้าหาคนทีมงานมาจับเองดีครับ เป็นผู้รับเหมาแม่นบ่
ครับผม ครับผมครับผม
โอ้ผู้รับเหมาจับปลาด้วยนะพี่น้องครับนี่
จับปลามา จับปลาเพิ่น
จับปลานี่ใช้แรงงานหลายบ่ตา
ใส่หลายอยู่ครับจะ5 6 7คนเนี่ยนะครับ
โอ้
6 7คน
แต่ว่ามื้อนี้โครงการที่จับจากตันครับมื้อนี้
เมื่อเนี่ยครับประมาณ4-5 ตันนะครับที่ได้อยู่
โอ้มาจากคนครับทีมงานมื้อนี้
เมื่อนี้มา7คนครับ
โอ้สิได้หลายอยู่ด้วยท่านครับนี่
ครับครับจะได้หลายอยู่เมื่อเนี่ยครับนั่น
โอ้ใช้เวลาโดนบ่ครับ
ประมาณเที่ยงนะครับเนี่ย
โอ้เครื่องมือเนาะว่าง่ายแม่นบ่
คันมาเครื่องมือเครื่องมือเครื่องมือคันมาครับ
เครื่องมือ โอ้แต่ที่จับมาแต่ละเที่ยนี่เคยได้มือละเท่าไหร่ตา
10 ตันก็ได้ครับ10 ตันได้อยู่
โอ้10 ตันแบ่งกันแล้วถึงมือละจาก
10 ตัน
ร้อยครับแต่ละคนเนี่ย
อ๋อแต่ละคนก็จะบ่ได้ซื้อ400-500อยู่เด้อ 300 400 ได้อยู่ละลังมือ
โอ้ ถือว่าใครก็อยู่ซื่อๆอยู่แม่นบ่ครับนี่
ครับครับใครก็อยู่ซื้ออยู่
โดนวันใดก็ได้จับเนี่ยตา แล้วแต่เพิ่นเอื้อนมาติ
เอ้า เอิ้นเพิ่นมานี่ประมาณ3 เดือนครับ3 เดือนจะได้อยู่
3 เดือนได้จับเที่ยนึง
ครับ3 เดือนจากจะนึง 4 เดือนดีละ
โอ้ 4 เดือน
เออ4 เดือนโอ้ยเฒ่าแก่โอ้ย4 เดือนโอ้ลืมไป 4เดือน 4 เดือน
4 เดือนว่าซั่น โอเคเพิ่นว่า 4 เดือนว่าซั่นไม้ให้เอาไว้ใกล้ๆปากคน
เออ เออเออเจ๊เออโอ้
นี่นะอาจจะได้ยินบ่ได้ยินเด้อพี่น้องเนี่ย
เจ๊ เจ๊อ่าครับครับครับ
เอาครับสิพาพี่น้องไปเบิ่งขั้นตอนการจับปลาเฮ็ดไหนเนาะตาเนาะ
ครับผม
ไปครับมันไปชมครับพี่น้องดูด้วยครับนี่
เออ มาเลย
มาบ่ทันเพิ่นพี่น้องเพิ่นต้อมเข้ามาแล้วนี่ครับ ก็ถือว่าดีเป็นการรวบรัดดีเนาะพี่น้อง เพราะเพิ่นต้อง เอาอวนลากมาจากบ่อก่อนนี้ครับนี่ ลากเข้ามา แล้วก็สิมาอยู่ในระดับนี้ครับ ผมมาบ่ทันเพิ่นแล้วพี่น้อง นี่ครับเพิ่นจับอยู่ข้างล่างครับ การจับปลาดุกครับ คนไปอยู่ในบ่อปลาดุกคนได้พี่น้องเบิ่งเอานี่ ครับเบิ่งเพิ่นจับโอ้มีแต่โตสีเหลืองงาม สีเหลืองงามๆครับ
นั่นละมีผู้เดียวนั่นละไม่ต้องมาโทษใครดอก
เบิ่งพี่น้องเบิ่งปลาครับ
เนี่ย
ปลาดุกปีกอุยครับ โตสีเหลืองงามๆ
เอาไปซักตาก ไอเอ็มร้อยก็เอาไหมคิดว่าทั้งนั้นเลยเว้ย
เบิ่งคนไปอยู่ในปลาดุกครับพี่น้อง
บอก เอ็มองแก้มเลยเนาะ
โอ้ยพี่น้องตัวปลาสีงามบ่พี่น้องครับตัวปลา เลี้ยงอุ้ยหุยได้ดีครับ เป็นปลาดุกบิ๊กอุยครับ ว่าครับเบิ้ง พี่น้องอยู่เป็นที่หวาดเสียวเลยครับพออยู่กับบ่อปลาดุกปลาดุกมันสิมีเงียงเด้พี่น้อง นี่ครับเบิ้ง
ตักปลาด้วยครับตักปลา
นี่จะตัวเลียงๆครับเบิ้งว่าโอ้
ตักปลาเนี่ยตักปลาครับตักปลาพี่น้อง
โอ้ย ออกยูทูบแค่
เอาพี่น้องเบิ้งครับเบิ้ง
บ้านดอนบ้านดอน
จับปลาบ้านดอนเนาะ
เปิดหมวกกันเนี่ย
ปลาบ้านดอน นำทีมโดยพ่อวี
ทีมงานจับปลาดุกครับ
หมวก
เป็นคลิปต่อ
หัวหน้าชุดน้ำแน่น่ะหัวหน้าชุด
ใช้หัวหน้าทีมอ่ะ
ครับเนี่ยหัวหน้าทีมครับ
นี่ดิหัวหน้าทีมอ่ะ
นี่ครับพ่อวีหัวหน้าชุด
หัวหน้าทีมหันหลังให้เลยพี่น้องเบิ้งว่าโอ้เบิ้งปลาครับ
นี่คือลูกน้องครับ
สถานที่บ่อำนวยพี่น้องต้องเบิ้งทั้งหลังแล้วครับหัวหน้าทีมแล้วว่า บอกครับเบิ้งในบ่อ
คือพระเอกอยู่ด้วยหัวหน้าชุดเนาะ
เบิ้งปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกจังไรครับ ที่เป็นขั้นตอนกับจับปลาอย่างเดียวแล้วพี่น้องคลิปนี้เพราะว่าคลิปแรกการเลี้ยงดูแล้วเดี๋ยวพี่น้องต้องติดตามครับ
ติดตามเลย
ผู้ใดเข้ามาพ้อคลิปสองก็จะลืมเข้าไปเบิ่งคลิปแรกว่าเพิ่นเลี้ยงยังไงนะครับเด้อแบบคร่าวๆนะครับ คลิปนี้สิเน้นเป็นการชมการจับปลาการซื้อขายปลาดุกครับสดๆ
ธรรมดา
เลี้ยงปลาดุกแบบ ปลาดุกเงินล้านเพิ่นครับพี่น้อง ขายแต่ละบ่อนี่ บ่อนี่50,000ตัวได้10กว่าตันพี่น้องไล่เอาครับโลละ40-50 บาทนี่ก็4-5 แสน6 แสนมาแล้วพี่น้อง บ่อขนาด1 ไร่เลยครับเบิ่งจังซี่ครับ ไล่เอาตัวเลขกลมๆไล่ง่ายๆครับ
เงินแท้
ไปเจ้ามีแตกขึ้นเลย เจ้ามีแตกขึ้นเลย
แต่ว่าหากลบกบนี่แล้วก็สิเหลือหลายของเราอยู่ล่ะครับเราเลี้ยงมาหลายปีแล้วเนาะ
300,000
ครับ แต่ว่าต้องใส่ทุนมหาศาลด้วยพี่น้องค่าอาหารค่าพันธุ์นี่โอ้ลงทุนหลายอยู่เลยครับต้อง ใส่เงินเม็ดใหญ่เติบหนึงอยู่ครับก็สิเลี้ยงได้คือเพิ่นครับ แต่ว่าคันผู้ใดสิประยุกต์เอาไปเลี้ยงในบ่อเจ้าของไว้แล้วกินเองก็เข้าท่าอยู่ครับพี่น้อง เนี่ยครับเบิ่งปลาในบ่อนี่บ่แม่นน้อยๆเด้ครับนี่ว่าเราไปอยู่น้ำปลาอันตรายบ่ครับ เอาครับมาเบิ่งเพิ่นโยนไวๆเพิ่นสิขึ้นไปใส่เอาสิพานำเบิ่งทุกขั้นตอนเลยมื้อนี้พี่น้อง นี่ครับเบิ้ง อันนี้ขั้นตอน นี้ยังก็ท่านอบต.ต้อมเนี่ยแยกคัดปลาเตี๋ย เดี๋ยวพี่น้อยเบิ้งใกล้ๆครับ เป็นน้ำไหลลองๆล่างปลาตีหน้าเนี่ย เป็นล่างปลาบ่เนี่ย
บ่ล่างไงนะ
โอ้
ตะแกรงเข้าไป
โอ้ นี่ครับการคัดปลาพี่น้อง
มีตะแกรงสองชั้น
โอ้ พี่น้องครับ โอ้ ตัวน้อยมัน ตัวน้อยรอดมานี่พี่น้อง เข้าท่าบ่ครับ ไอเดียบรรเจิดบ่พี่น้อง ผมบ่เคยเห็นเลยครับ เห็นเทื่อแรกเลยเนี่ย โอ้ เดี๋ยว น้ำ ต่อครับพี่น้อง ต่อเบิ่งการคัดปลาครับ มันเข้าใกล้บ่ได้พี่น้อง น้ำมันฟงลงๆ ครับ นี่เบิ่ง โอ้ ออกมาแล้วนี่ตัวน้อยสุด ตัวน้อยสุดสิลงบ่องนี่พี่น้องเบิ่งเนี่ย ตัวน้อยๆ นี่ครับ นี่ก็ตัว อันนี้มันคือมีหลายเกรดแต่มันไกลมาที่ไหน โอเค โอ้ นี่พี่น้องเบิ่งครับ อันนี้ไส้ที่เพิ่นคัดแล้วมันบ่เนี่ย นี่ไส้พิเศษ โอ้ เบิ่งพี่น้อง เอาครับ เข่งละ จากกิโลเนี่ยเบิ่งเอาพี่น้อง โอ้ 50 53 พี่น้อง โตเลี้ยงดีบ่ครับพวก เลี้ยงอุ้ยหุยเลย แล้วก็เอาไปขึ้นรถจังใหญ่พี่น้องเบิ่งนี่ ว่าซื้อเป็น บอกครับเบิ่ง ตัวนั้นขึ้นหน่อยก็โมแต่มันรอดการคัดเองนี่ไง เอาพี่น้อง เคียงคัดเพิ่นไฮเทคบ่ครับคุณ โอ้ ปลากะสีงามๆ เลยครับคุณ ตัวน้อยไหลลงนี้ ตัวใหญ่ไปพุ้น เบิ่งเบิ่ง โอ้ เต็มตรงเลยพี่น้อง อ้าย หน้าโป้งของป้องพี่น้อง เดี๋ยวตัดไปก่อน โอ้ หัวหน้าทีมเปิดเราตีครับ หน้ากากเลย นี่ครับ รู้ว่าหัวหน้าทีม
ครับ หัวหน้าทีม
หัวหน้าทีมจับปลาดุกครับ
บ่พอปานใดหรอก บ่พอปานใด
หัวหน้าทีมจับปลาดุกเงินล้านครับ นี่ครับ หัวหน้าทีม
หัวหน้าทีมก็บ่พอปานใดดอก หัวหน้าทีมกัน
นี่ครับ นี่ โอ้ นี่พี่น้อง โตงามบ่ครับ โตปลาดุกบิ๊กอุยครับ โตสีเหลืองๆ ครับ
เขาว่าหัวหน้าทีมบ่พอคนมาเลย
พี่น้อง ตัวนี้มันบ่อยากไปขายครับนี่ มันสีงามบ่ครับนี่ เบิ่งสีเอาเลยพี่น้อง อย่างงามเลยครับ โอ้ นี่ครับ เบิ่งขั้นตอนทุกสิ่งทุกอย่างครับ เห็นในมื้อนี้แล้วพี่น้อง ผมก็เห็นพร้อมพี่น้องนี่แหละครับ ท่านผู้ชมเห็นมื้อนี้ผมก็เห็นคือกันครับเนี่ย เป็นขั้นตอนการซื้อขายปลาดุกครับมารับปลาจากบ่อ
เลยส่งไปให้เบิ้งแล้วแม่ เลยส่งไปให้เบิ้ง
นี่ครับเบิ้ง เบิ่งบรรยากาศโดยรวมๆนะพี่น้องนี่ นี่เน้นนี่เบิ้งจังซี่ล่ะพี่น้องนี่ครับ การซื้อขายแล้วก็ นี่ครับ
ออกตัวหนึ่ง
โอ้ตัวนี้มันใหญ่กว่าหมู่ได้คัดไว้ทีเนี่ย
ออกอีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้เป็นปลาขี้โกพี่น้องใหญ่กว่าหมู่ครับ
พอ
นี่ครับเห็นว่าการทำงานต้องเร่งรีบเด้อพี่น้อง นี่ ครับยกขึ้นรถ ยกขึ้นรถเตรียมออกสู่ตลาดผู้บริโภคหลักครับพี่น้อง
เกิน3 โล
เกิน5 โล
นี่พี่น้องเบิ่งเพิ่นสั่ง
ก็แม่นไปเรื่อยๆไป ก็มองเบอร์ไปเรื่อยๆ
3 โล
เกินมา
ออกอีกโลนึง
ปลาเต็มรถแล้วครับพี่น้องติดขี้ตมอีกครับ <laughs> เอาแรงงานยู่ครับคุณน่ะ โอ้แรงคนก็ยู่รถขึ้นไว้พี่น้องกว่า แรงงาน เจ็ดแรงคนครับ อ่านครับถือว่า เสร็จลุล่วงครับภารกิจ <laughs> ซื้อขายปลารถแรกต่อไปครับเสร็จเรียบร้อย ต่อไปอีกเท่าแก่นึงก็สิเข้ามาพี่น้องครับบัดนี้ วัฏจักรซื้อขายปลาเด้อพี่น้องครับ ให้พี่น้องเบิ่งจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่แหละครับผู้ใดมักก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ